สวัสดีครับทุกคนนะครับฟุตบอลในค่ำคืนวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับคืนนี้ครับวันพฤหัสบดีนะฮะก็ฟุตบอลเนี่ยเดี๋ยวพ้นจากโปรแกรมทีมชาติก็น่าจะเริ่มกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับโดยคืนนี้ก็มีเกมฟุตบอล ลาลิก้าสองของสเปนนะครับเป็นลีกรองของสเปนเนี่ยลงทำการแข่งขันกันทั้งหมดเนี่ยสี่คู่ด้วยกันนะครับเนี่ยฮะก็ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มเลยนะครับเอสปันยอนเจอกับ ฟูเอลราบาดานะฮะแล้วก็มีมายอร์ก้าจาก เลกาเนสด้วยนะครับถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีโปรแกรมของ เรอัลซาลาโกซาด้วยนะครับพวกนี้จะเป็นชื่อที่แบบเราคุ้นๆนะอ่านะครับคุ้นๆหูกันนะครับแล้วก็มีพวกฟุตบอลลีกรองๆนะครับฟุตบอลถ้วยของสวีเดนนะฮะฟุตบอลบราซิล นะฮะแล้วก็มีฟุตบอลโปแลนด์อะไรแบบนี้นะครับก็ยังพอมีให้ได้ลุ้นกันอยู่แต่ว่าก็ ไม่ได้ถึงกับว่าเยอะอะไรมากนะครับอ่าเพราะว่าเดี๋ยวโปรแกรมฟุตบอลลีกที่จะกลับมาเล่นปกติก็คือช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ฟุตบอลในช่วงระหว่างสัปดาห์เนี่ยพอพ้นจากโปรแกรมทีมชาติมันก็ยังไม่ได้มีทีมใหญ่ๆหรือว่าลีกใหญ่ๆลงทำการแข่งขันนะครับก็รออีกสัก วันสองวันนะเดี๋ยววันเสาร์น่าจะกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วนะฮะอ่ะทีนี้นะครับสำหรับบอลเต็งทีเด็ดบวกสิบนะค่ำคืนวันพฤหัสผมก็ยังคัดเลือกให้หนึ่งคู่นะครับเป็นเกมในเวลาเที่ยงคืนของลีกสองของสเปนนะครับมายอร์ก้าเจอกับเลกาเนสนะครับคู่นี้น่าสนใจตรงที่ว่าแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ยครับสาม rate ด้วยกันนะครับมายอร์ก้าเนี่ย เหนือกว่าหมดเลยนะครับก็มีตั้งแต่ rate ราคาต่อปอนะครับก็คือเสมอควบครึ่งแล้วก็ต่อครึ่งลูกแล้วก็ราคาเสมอจะเห็นว่าแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ยมันไม่ได้ห่างกับ เลกาเนสมากนะครับแม้ว่าชื่อชั้นแล้วเราจะคุ้นหูกับมายอร์ก้าซะเยอะนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่ายนะอย่าง ใน rate ที่มายอร์ก้าต่อปอเนี่ยนะครับก็จ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าแปด ตัวแดงด้วยนะครับ ก็สมมุติว่าเชียร์หนึ่งร้อยคุณได้หนึ่งร้อยเลยนะครับเชียร์เท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับได้เต็มนะครับถ้าเป็น rate นี้นะครับแต่ถ้าเสียก็เสียเก้าสิบแปดบาทอ่ะส่วนถ้าเชียร์เลกาเนสเนี่ยจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับส่วน rate ครึ่งลูกนะครับเชียร์มายอร์ก้าก็จ่ายดีเหมือนกันนะครับลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตัวแดงนะครับเชียร์หนึ่งร้อยก็คือได้หนึ่งร้อยยกตัวอย่างแบบนี้นะครับถ้าเสียเสียเจ็ดสิบห้าบาทส่วนถ้าเชียร์เลกาเนสจะจ่าย ศูนย์จุดหกเก้า อ่านะครับส่วนมุมนี้จะเป็น rate ราคาเสมอใช่ไหมครับก็จะมีจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า สำหรับถ้าเชียร์มายอร์ก้าส่วนถ้าเชียร์เลกาเนสจ่ายลบ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ตัวแดงครับอ่านะครับส่วนตรงนี้จะเป็น rate ราคาสูงต่ำนะครับแฮนดิแคปที่เปิดออกมาก็มีตั้งแต่ลูกครึ่งควบสอง สองลูกแล้วก็ลูกครึ่งอ่านะครับถ้าใครจะเชียร์ยิงเยอะนะฮะก็ลองดูได้นะครับมีอยู่สาม rate สามแฮนดิแคปที่เปิดมาส่วนตรงนี้ก็เป็น rate อัตราจ่ายนะครับก็สามารถที่จะเช็คได้นะก่อนที่จะกดตกลงหรือว่าวางเดิมพันไปนะครับ ส่วนเต็มเกมเก้าสิบนาทีนะครับเชียร์มายอร์ก้าชนะเนี่ยจ่าย สองจุดสองเก้า เชียร์เลกาเนสชนะจ่าย สามจุดสามห้า แล้วก็มุมเสมอจ่าย สองจุดเก้าศูนย์ นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นสกอร์คู่คี่นะครับถ้าจบเลขคี่ก็จ่าย ศูนย์จุดแปดเก้า ถ้าจบเลขคู่จ่ายลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ตัวแดงครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น สี่สิบห้า นาทีหรือว่าครึ่งแรกนะครับมีให้เชียร์เหมือนกันก็มีราคาที่มายอร์ก้าต่อปอนะครับนี่ครับต่อเสมอครบครึ่งนะฮะแล้วก็ราคาเสมออ่านะฮะก็ค่อนข้างสูสีเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่ายนะครับสำหรับครึ่งแรกนะฮะแล้วก็ส่วนสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกก็มีตั้งแต่ครึ่งควบลูกแล้วก็ครึ่งลูก ก็เหมือนกับว่าบังคับว่าคู่นี้ในครึ่งแรกก็ต้องมีสกอร์นะครับเป็นอย่างน้อยนะจากฝั่งไหนก็ได้นะครับต้องมีสักหนึ่งประตูนะครับถ้าใครจะเชียร์สกอร์สูงหรือว่ายิงเยอะในครึ่งแรกนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่ายอ่านะครับส่วน สี่สิบห้า นาทีแรกเลือกเชียร์มายอร์ก้าชนะเนี่ยจ่าย สองจุดเก้าแปด ถ้าเลือกเชียร์เลกาเนสจ่าย สี่จุดห้าเก้า ส่วนมุมเสมอจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับนี่คือ อ่า rate แฮนดิแคปที่เปิดออกมาสำหรับคู่นี้นะครับมายอร์ก้ากับเลกาเนสนะครับทีนี้เดี๋ยวขอดูผลงานนิดนึงครับทุกคน เช็คผลงานกันหน่อยแล้วกันนะครับเอ่อ ดูจากฟอร์มในช่วงหลังๆเนี่ยจะเห็นว่ามายอร์ก้ามี drop ๆไปนะคือไม่ชนะใครมาสามเกมติดละนะครับมีแพ้เสมอแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแพ้ ส่วนเลกาเนสเอาจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ ไม่ชนะมาสองเกมติดนะครับมีแพ้กับเสมอนัดล่าสุดในเสมอแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็จะมีชนะบ้างนะครับสลับเสมอแพ้แล้วก็ชนะอะไรแบบเนี้ย คือยังไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับทั้งสองทีมเลยนะครับส่วน มายอร์ก้านี่ต้องบอกว่าช่วงหลังนี่ผลงาน drop ค่อนข้างชัดเจนนะครับผลงานไม่ค่อยดีนะ ส่วนคู่นี้เจอกันมาล่าสุดนะครับเมื่อปีที่แล้วนะฮะเป็นมายอร์ก้าเนี่ยบุกชนะเลกาเนสได้ หนึ่งศูนย์ นะฮะก็ เป็นเกมในครึ่งซีซั่นแรกนะครับที่เจอกันนะครับสำหรับฟุตบอล ลีกาสองของสเปนเนี่ยแหละฮะก็เป็นมายอร์ก้าที่บุกชนะมาก่อนนะครับส่วนสถานการณ์บนตารางคะแนนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ คือตอนนี้มายอร์ก้าเนี่ยอยู่อันดับที่สองนะเป็นรองจ่าฝูงมีอยู่หกสิบเอ็ดคะแนน จากสามสิบเอ็ดนะแต่ว่าด้วยผลงานที่ drop ในช่วงหลังทำให้โดนเอสปันยอลเนี่ยก็แซงขึ้นไปแต่ว่าแต้มเนี่ยเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามายอร์ก้ายังต้องการที่จะเป็นแชมป์เนี่ยก็ต้องพยายามที่จะกลับมาสู่ฟอร์มให้ได้นะครับส่วนเลกาเนสนะครับเอาจริงๆอยู่อันดับที่ห้าเนี่ยกับห้าสิบสี่แต้มจากสามสิบเอ็ดนัดเนี่ย อืมก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับก็ยังพอมีลุ้นอยู่ที่จะมองถึงการ เลื่อนชั้นนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะ สนุกนะฮะแล้วก็ มีความหมายด้วยกันทั้งคู่นะครับคือ ของเลกาเนสเนี่ยเขายังมีลุ้นพื้นก็คือตอนนี้อยู่ในพื้นที่เพย์ออฟแต่ถ้าจะมองถึงการลุ้นติด หนึ่งในสองอะนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองในการที่จะขึ้นชั้นอัตโนมัติเนี่ยก็ถือว่า เอาจริงๆอะถ้าชนะเกมเนี้ยมันมีลุ้นเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นโจทย์ที่ท้าทายอยู่สำหรับเลกาเนสนะ ซึ่งจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมานะครับจะเห็นว่าเขาให้มายอร์ก้าเหนือกว่าแต่ว่าเหนือกว่าไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีแต่ผมมองแบบนี้ครับมายอร์ก้าเล่นในบ้านแล้วพวกเขาต้องการสามแต้มต้องการสร้างความเชื่อมั่นนะครับแล้วโอกาสที่อยู่ในมือคือการตีตั๋วเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติคงไม่ปล่อยให้หลุดมือง่ายๆแน่แล้วถ้าชนะเลกาเนสในเกมนี้มันก็เหมือนเป็นการตัดเลกาเนสออกไปด้วยในตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมยังเชื่อว่ามายอร์ก้าทำได้นะครับได้จะเบียดชนะเลกาเนสได้ครับเพราะฉะนั้น ทีเด็ดบวกสิบสำหรับค่ำคืนนี้ให้เลือกเชียร์มายอร์ก้าครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ